มนี้ครับ เป่ายิงฉุบถอด ขออุปกรณ์จ้ะ
เกมนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยอะครับ
ผมผลที่สุดทีไรแพ้ตลอด
ทำไมครับ
ไม่รู้อ่ะเล่นเกมไหนก็แพ้พี่อ๋อง
ไม่หรอกบางทีเราก็ต้องตั้งใจเล่นไง แต่เกมนี้
สุดๆตั้งใจสุด
เป่ายิงฉุบถอดคือ เป่ายิงฉุบกัน ถ้าเกิดแพ้ ก็ถอดเสื้อตัวเองออกทีละชิ้น
แล้วถ้าเสื้อหมดแล้วล่ะครับเฮียมีอยู่ตัวเดียวเอง
ๆงั้นขอเสื้อหนึ่งตัวได้ไหมฮะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวครับเพราะพี่อ๋องมีอุปกรณ์ให้เพิ่มเติมเชิญจ้ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีเสื้อมี prop อะไรเนี่ยให้ใส่ไป
มาเป็นราวเลย
เนี่ยแต่ขัดใจแล้วนะ ทำไมไม่อยากให้ใส่หรอ
สีนีออน
ไม่ได้เดี๋ยวโป๊คน สีนีออนมีใจมากเลยแต่จะใส่กี่ชิ้นเราต้องมาจับฉลากกันนิดนึงจ้ะโอเคให้ทั้งคู่จับเลยนะจ๊ะเป่ายิงฉุบถอดตัวเองจะได้ใส่เสื้อผ้าเพิ่มกี่ชิ้นอยู่ในถ้วยนี้แล้ว
ไม่เดี๋ยวนะพี่อ๋องแต่ตอนเนี้ยหนูมีสองชิ้นผมมีชิ้นเดียวผมต้องเพิ่มอีกชิ้นเพื่อความแบบ
ทำไม
เท่าเทียม
จะเพิ่มอีก 10 ชิ้นเลยก็ได้ไม่ว่าครับ
ไม่ จะเพิ่มอีกกี่ชิ้นก็ได้ในเนี้ย
ไม่หมายถึงว่าเพิ่มตั้งแต่ตอนเริ่มสิ
ไม่ได้สิไม่ได้แหมคุณก็ อ่อนให้เขาหน่อยไม่ได้หรอ นิดนึงหรือคุณยอมหรอถ้าเกิดเขาเป่าแพ้แล้วเขาต้องถอดคุณยอมหรอ ยอมหรอ
ขอใช้เวลาไตร่ตรองแป๊บหนึ่งครับ
นั่น เนี่ยทำมาเป็นสู้แต่พอจริงๆก็ไม่ยอมหรอกเขาห่วงกันจะตายใช่ไหม จับจ้ะ
เซมซีหนูเซมซี
หนึ่งชิ้นจ้ะตรงไหนก็ได้เลยเรามีเลข1 ถึง 9อยู่
ได้สิ
อ่ะอันนี้
โอเคได้เลยเปิดพร้อมกันนะจ๊ะ
ใบใหญ่มาก
เปิดพร้อมกันเลยจะได้เสื้อผ้าเพิ่มกี่ชิ้น1 2 3ปึ้ง ซีเปิดจ้ะ ซีเปิดก่อนให้ซีเปิดก่อนให้ซีเปิดก่อน
ผมว่าการที่ได้เสื้อผ้าเยอะน่าจะลำบาก
ของซีได้3ชิ้น และของ Nunew 10
คือแฟชั่นหน้าหนาว
ใช่แฟชั่นหน้าหนาวเอาล่ะนุนิวจ๋าหยิบของใส่เพิ่ม10ชิ้นน้องซีหยิบเพิ่ม3ชิ้นไปจ้า
อ่ะให้หนูเลือกก่อน
ใส่อะไรก็ได้หรอครับ
ใส่อะไรก็ได้เลย ซึ่งอย่างนี้นะทุกคนเวลาเราเป่ายิงฉุบปุ๊บใช่ป่ะถ้าใครแพ้ก็ต้องถอด1ชิ้นชิ้นไหนก็ได้ให้เลือกเอง แต่ถ้าหมดแล้วก็ต้องถอดไปเรื่อยๆดังนั้นดีไซน์ให้ดีว่าตัวเองจะใส่อะไรไปบ้าง นุนิวใส่อะไรดีครับ สีช่วยเลือกสีช่วยเลือกโอเคใส่เลยชิ้นแรกปึ้ง ซีครับ ซีห่วงตัวเองเถอะลูกเขามีตั้ง10ชิ้นนะซีมีแค่3ชิ้นซีอย่าเพิ่งไปห่วงเขาเลย
น่ารักน่ารัก
จริงๆ
ชิ้นที่สอง ฮะเฮีย
ให้เฮียใส่โอเค
ธีมสีชมพู
ชมพูสีชมพูเลยหวานๆโอเค ทำไมเลือกสีชมพูให้เฮียครับ
ชอบให้เฮียใส่สีชมพูครับ
เมื่อวานก็ชอบแบบ
หวานหวาน
เชิดสิงโตสีชมพู
โอเค จ้ะ นี่ใส่แล้วเรียบร้อย จ้ะน้องซีต้องใส่เพิ่ม3ชิ้นนะส่วนนุนิว10ชิ้น เป่ายิงฉุบให้ตายวันนี้ก็ไม่หมดฉันว่า ไปเลยใส่ซ้ำกันไปนุนิวใส่ให้ครบ10เร็ว ใส่ซับทับไปเลยลูกเชื่อแม่ ทับไปให้เหมือนว่าอากาศตอนนี้อยู่ในขั้วโลกเหนือ-100 องศาเซลเซียส ใส่ไป โอเค โอเคอ๋อมัดเป็น feel แบบเป็นเสื้อเป็นแฟชั่นเก๋ เป็น feel สไตล์ mix and match นะครับ mix and match แต่แต่งออกมาเหมือนอะไรเข้าครัวนะครับเป็น feel เข้าครัวเป็น feel พ่อครัวหัวป่า นะ โอเค ของนุนิวมี3แล้วกำลังคาดเข็มขัดเป็นชิ้นที่4ต่อครับ จะใส่เสื้อกั๊กทับเข้าไปอีกครับ นี่คือแฟชั่นแบบโอ๊ตกูตู คือ เยอะๆอลังการ เป็น feel haute couture จ้ะกี่ชิ้นแล้วจ๊ะ5 1 2 3 4 5โอเค รัดเข็มขัดอีก4ตลกดีนะ จริงๆเพิ่มเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งคนอะไรใส่เข็มขัด2เส้น มัดแขนเป็น feel เข้าเฝือกนะเป็น feel เข้าเฝือกเป็น feel ปฐมพยาบาลในป่าเมื่อถูกงูกัด ต่อจ้ะโอเค คนอะไรใส่เข็มขัด2เส้นเฉลยนุนิวจ้ะ ไปจ้ะ3เส้นจ้ะ ใช่จ้ะเอาเข็มขัดมาเป็นเน็กไทนะจ๊ะ เลิศจ้ะกี่ชิ้นแล้วจ๊ะ90ครบแล้วจ้ะ10ชิ้นนะจ๊ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้คุณซีเขาดีไซน์ถือไว้เป็น feel ถือไว้ ซีคะ คุณยังเหลืออีก2ชิ้นค่ะ
เฮ้ยหนูมันก็เก๋มันก็เลิศนะเนี่ย
ไหนดูซิไหนดูซิ ไหนลอง pose แบบแฟร์ pose แบบแฟร์ที่สุด1 2 3ปึ้ง 1 2 3ปึ้ง
เฮ้ยจริงๆทุกคนมันก็เป็นแฟชั่นได้เนี่ยมีหลายสี
เป็นแฟชั่นได้
เอาไว้ถ่ายแบบไง
นะครับได้พี่ไม่ติดอยู่แล้ว ซีครับคุณเหลืออีก2ชิ้นครับ
อันนี้เหลือ 2ชิ้น
ปึ้ง <laughs> ฉันสงสารดูดิวตรงไหนรู้ป่ะเสื้อก็ต้องถือกระดุมก็ต้องแกะคือวุ่นวายไปหมดแล้วตรงนี้เธอ Nunew เอาซื้อวางไว้ก่อนก็ได้ลูกมาจ้ะพี่อ๋องถือไว้ให้โอเคจ้ะ โอเค
2ตัวแล้วเหลือ1ตัว
อีก1ตัวจ้ะ
เฮ้ยตัวนี้เท่หนูเท่เท่
โอเค
อันนี้จะใส่ยังไง
ใส่ยังไง
ของใหม่ด้วยมีป้ายด้วย
ซื้อมาใหม่ไงล่ะเป็นชุด feel ว่าของใหม่หมดนี่ โอเค ไหนซีดูซี ซีใส่แล้วเป็นยังไง ยังแฟชั่นอยู่ไหมโอเค ลด
ถ้าชุดแบบนี้ต้องโชว์เพลงอะไรฮะ
ไหนพี่ของดู ลดนะ ลดอยู่นะ โชว์เพลงอะไรดีซี
คือ
หมูเด้งเหรอ
อะโดดึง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 อะหมูเด้งไปอดีตดิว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 หมูเด้ง
นี่หมูเด้ง
คือผม
เอาล่ะพร้อมแล้วทั้งคู่นะครับเป็นแฟชั่นสไตล์
ครับ
haute couture ก็คือหยิบอะไรได้ก็ใส่ไปเลยนะครับน้อง10 ชิ้นส่วนพี่ซีมี3ชิ้นที่เพิ่มเข้าไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะเป่ายิงฉุบกันกี่รอบกันดีพร้อมไหมจ้าเด็กๆจ๋า
พร้อมครับ
แพ้ถอด1ชิ้นพร้อมแล้วยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
เชิญจ้านุนิว
ไม่เป็นไรหนูมีเยอะมาก
ไปไปไปไอ้อย่าเพิ่ง ถอดแบบนี้มันธรรมดาไปสิมันต้องถอดไปด้วยเต้นไปด้วย
โอ้แล้วผมมี10 ชิ้น
เอาพร้อมไหม
เหมือนเอาหนูมาลำบากเลยตอนนี้
เราต้องทำลีลาในการถอดให้เข้ากับเพลงด้วยโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะ
เพลงแบบไหนเนี่ย
เอายัง
เอาไปเลยครับ
และ music มา ไปจ้ะ อ่า อ่าอ่า อะไร
เก็บชาด้วย
ปรบมือ
ว้าว
นี่ถ้าเพลงยังไม่จบอ่ะก็เลยได้อีกนะ
ก็ไปต่อครับ
ก็ไปต่อได้
ไม่เมื่อกี้หนูตั้งใจทำตกหรือมันตกเองอยากรู้
ตั้งใจมันเป็น
มันเป็น feel มันเป็น feel โอเคต่อนะครับ
ใช่ ต่อครับ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เอาครับ
หุย
ดีแล้วครับ
อีกแล้วเหรอ
ผมชิ้นน้อยกว่าไง
เฮียทำไมเฮียดุจังเลยอะครับ
ก็หนูไหวอ่ะ
ว่าไม่ได้นะ
หมายถึง
ฮะ
หมายถึงเกมนี้
ทนรับความดุไหว
เออ
พร้อมนะจ๊ะ
พร้อมครับ
ดนตรีมาไป
เฮียเอาหนูมาทำอะไรเนี่ย
เอาจริงเฮียก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
เพลงนี้ทำไมมานานกว่าเพลงอื่น
พอแล้ว
แป๊บนึงนะ
มันชิ้นไหนแล้วเนี่ย
เธอถอดหรือยังอ่ะ หรือเธอมัวแต่เต้น
ก็ไม่รู้ ไม่รู้
อ่ะถอดชิ้นมาชิ้นหนึ่งโอเคมา
อ่า
เมื่อกี้มันมีอันนี้ด้วยเหรอ
อันนี้ตอนแรกผูกไว้เป็นเฟือกไง
อ๋อ
เออเป็นเฟือกไงเออเป็นเฟือก
หลุดออกมาแล้ว เต้นแรงอุ้ยเต้นแรงเกินมันหลุดออกมาแล้วอ่ะ
เยอะเกินเยอะเกิน อ่า
อ้าววางไว้เลยวางไว้เลยวางไว้เลยเออยอมไหมซียอมไหม
ยอมครับผม
ต่อให้หน่อยเนาะโอเค
หลุดทีสองชิ้นก็ไม่ติด
อันนี้ก็จะร่วงลงมาแล้ว
อ้าว ยอมไหม
ยอมครับผม
ยอม ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
หนูชนะปากเชอ
ยิงชุบ ยิงชุบ
ชนะ ชนะ
ชุบ
นะ
ชุบ
นะ
ชุบโทษนะแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว ไม่ได้จบอ่ะ ถ้าเล่นกันขนาดเนี้ย แต่มันบอกถึงอะไรรู้ไหม ใจมันตรงกัน
ห้ารอบว่าเมื่อกี้หนู
ว่าไม่ได้นะคุณ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงชุบ
ชนะเอา
ยิง
ยิงชุบ
ยิง
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นยิงชุบ
ยิง
เธอ
เป๊ะมากเหมือนนัดกันมา
เรานั่งดูเขาเป่ายิงฉุบเหมือนกันเราก็ happy แล้วว่า
ต่อไป
เรายอมรับ
เฮียจะออกค้อน
ยิง เออวัดเลยเขาบอกเขาจะออกค้อนคุณเชื่อไหม
ถ้าหนูอยากชนะก็ออกกระดาษ
เชื่อครับ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เล่นอะไรเล่นเอาจริงเอาจริง
ยิ
เอาจริง
ง
เป่ายิง
ยิง
อ้าว
เป่ายิงฉุบ
ยิง
แล้ววันนี้ทำไมหนูออกเหมือนเฮียเยอะ
ไม่มันเป็น ไม่รู้มันเป็น 10 รอบแล้วนะ
รู้จักกันมา 4 ปีก็ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้
มันเป็น feel นะเธอมันเป็น moment นะเนี้ยถือเป็น moment นะ
magic moment มากอัน เนี้ย
magic moment นะ
ถ้าอีกรอบคือผมลิขิตแล้วมา
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ถ้าอีกรอบคือผมลิขิตแล้ว เป่ายิงฉุบ
ยิงชุบ
มันจะเป๊ะอะไรกัน
อะไรอ่ะก็หมดแล้วอ่ะ
เออ นอกจาก ค้อนกรรไกรกระดาษมีอันอื่นไหม
ทุกคน ทุกคนเมื่อกี้เขาพูดออกมาเองว่า ถ้าเกิดครั้งนี้เป็น
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
เธอ ฉันดีใจมากเลยที่วันนี้ฉันได้เป็นสักขีพยานอยู่ตรงนี้
พี่อ๋อง
สุดท้าย
อันนี้งงจริง กี่รอบแล้วอ่ะหนู10
สี่ ต้องแล้ว
ต้องแล้วนะหนู
ต้องแล้ว
อันนี้หนูว่าไม่
เราจะเป่าทั้งแฟนมีตไม่ได้
ไม่อันนี้ไม่เหมือนกันแน่นอน
ชัวร์
หนึ่ง ยันยิงยาวปาก
อันนี้
ปากกระเป๋ายิง
กระเป๋ายิงฉุบ
อ่า ได้สักที
ได้สัแหม
นี่มันเต้นด้วยนี่มันตอนมีเพลง
แป๊บนึง เมื่อกี้คาดหวังเลยนะถ้าเกิดออกอย่างนี้ขึ้นมายิงฉุบ
ก็ว่าคิดอยู่ครับแต่ไม่เอาดีกว่ามันเสี่ยง ไม่ถึงไม่ได้
หนูว่าพี่อ๋องเสี่ยวอ่ะหนูว่าพี่อ๋องเสี่ยว
ว่า
ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
พี่ไม่เขาเรียกว่าเป็นการพูดถึงเฉยๆไม่ได้ว่าเข้าใจแต่พี่เป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วใจจอยเมื่อกี้ใครแพ้
พูดเออ เฮียครับ
ถอด ดนตรีมาไป
Giây phút em gặp anh, em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh,
ไป
em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình
ไป ไป
tình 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 tăng tăng tăng.
ไป ไปดี
Yeah. Anh tính sao rồi anh tính sao?
ปรบมือ
แต่ละเพลง
ต่อ ของซีตอนนี้เหลืออีก2ชิ้น
2 ชิ้นครับ
แล้วก็มีเสื้อกล้ามของตัวเอง1ชิ้นแล้วหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ
เราก็ไม่น่าจะถอดหมดขนาดนั้นไหมฮะ
ไม่รู้ ลองดู ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่า
อย่าชะล่าใจนะซี เดี๋ยวต้องแก้ผ้าไม่รู้ด้วย
งานแฟนมีตผมนะ
ดนตรีมาไป
การถอดเสื้อผ้ามันบางทีก็ไม่ต้องลำบากขนาดนี้พี่
เอาอีกไหมซีจะพอหรือยัง
นี่ผมยังเหลือ1 ชิ้น
อ่ะเหลืออีกชิ้นนะเอาอีกนะ
ทุกคนพอแล้วไหม
เอาอีกไหม
พอเถอะครับ
พอยัง
คือมันสนุกเหรอ
<laughs> ซีไม่ควรถามจ้ะฉันตอบแทนได้สนุก สนุกค่ะอีกทีหนึ่ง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 
หนูก็คิดเอาหนูมาทำอะไรเนี่ย
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งถ้าหนูแพ้หนูจะถอดให้หมดเลย
เออ
เพราะหนูร้อน
งั้น
แป๊บหนึ่งหนูนิว รู้จักคำว่า digital footprint ไหม คือพูดแล้วอะมันคืนคำไม่ได้แล้วนะ
เกือบหมด
ไม่ได้เมื่อกี้หนูพูดว่าหนู no เมื่อกี้หนูพูดว่าถอดหมดเลยใช่ไหม
เมื่อกี้หนูพูดคำว่าเกือบอะ
ใช่
ยันยิงยาวปากกาเป่ายิง ชม แหม่สี่ก็ ถอดค่ะดนตรีมาไป
โอ้โหแนวไหนเนี่ย
ล็อกอีกทีล็อกอีกไปล็อกอีก
ถอดด้วยถอดถอดถอด ว้าวว้าวควงผ้าควงเสื้อควงว้าวคาวบอย
อีกล็อกอีกอีกอีก
ฟาดฟาดฟาด
ปึ้งปึ้ง
โอ้ยหนูทำไมหนูแก่แล้ว
ตอนแรกสองจิตสองใจจะคล้องคอก็ไม่ดีกว่าไหว้แล้วกัน
โอเค เมื่อกี้ Nunew บอกว่าถ้า Nunew แพ้จะถอดหมดงั้นเราขอเล่นอีกทีดีไหมดี
ถ้าผมแพ้
ถ้าครั้งนี้
ถ้าเฮียแพ้ล่ะ
เฮียแพ้ แต่
ถ้าเฮียแพ้เฮียก็จะถอดหมดครับผม มันก็เหลืออยู่ชิ้นเดียว
แค่ข้างบนนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็เหลืออยู่เสื้อกล้ามตัวเดียวเนี่ย
โอเค
เอาไว้ชนะนะ
อ่ะ ทางนี้หนู
อายันยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ซุบซิบอะไรกัน
ชก
หนูชนะเพราะว่าความรักชนะทุกสิ่ง
ความรักชนะทุกสิ่งจ้า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คุณเตรียมตัวหรือยัง
ไม่ใช่เตรียมตัวเมื่อกี้กำลัง ฮะ
แป๊บหนึ่งไม่ใช่แค่เราไม่ใช่พี่เป็นคนตัดสินนะความรักชนะทุกสิ่งจริงไหม
จริง
แค่นี้เอง มาไป
เอาจริงเหรอ
ไม่รู้
หนูก็ไม่อารมณ์เพลงนี้อ่ะ ไม่เห็นถอดเลยอ่ะ
โอ๊ย
พอแล้วครับพอ
พี่อ๋องให้มา
โทรแป๊บนึงนะ
พี่อ๋องผมรู้สึกมีความสุขมากเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
ผมได้โชว์รอยสักเอ้ยไม่ใช่สักเพ้นมาครับ
จริงเหรอ
นี่หนูอยากเห็นไหม ให้
ได้โชว์นิดนึง
ทายว่าเขียนว่าอะไร
ว่าอะไรครับ
My body is your
เธอ ทุกคน
ปิดพุงกัน
ฉันทำตัวไม่ถูกอ่ะ ฉันต้องทำไงต่อตอนเนี้ย
หนูรู้ไหมเนี่ย
ฮะ เล่นแล้ว yours คือ yours ไหน ทำไมไม่ you ล่ะครับทำไมเป็น yours ล่ะ
ยูแล้วเติม S ด้วยทุกคน
ละเล่นละเล่นไม่ใช่ you
อ่ะปรบมือจ้า
ครับ
สนุกสนานมากๆเลยสนุกไหมทุกคน สนุกมากๆเลยนะครับเป็นไงบ้างครับเกมนี้นุนิวจ๋าได้มาเล่นกันรู้สึกไงบ้างบอกหน่อยเร็ว
ร้อนนะอึดอัดมาก
หนูถอดก่อน
ถอดก่อนถอด
ไม่เคยรู้สึกอึดอัด
อนุญา ตถอดให้ถอดให้อ่ะให้ถอดให้ถอดให้ถอดก่อนแหมเล่นกันมาซะเยอะเชียวนะครับ ใส่กันที 80,000 ชั้นนะครับ นี่เรื่องจริงเลย นะครับซึ่งเหงื่อนุนิวออกจริงจ้ะนะครับแสดงว่าร้อนจริงๆนะครับเอาละสนุกสนานมากๆเลยนะครับเกมนี้ทุกคนสนุกไหม สนุกนะครับเราเห็นเขาได้มีการต่อสู้กันนะครับแล้วก็ได้รู้กันด้วยว่าในที่สุดแล้วเขาคือพรหม เขาพูดเองด้วยนะพี่อ๋องไม่ได้พูด นะครับเนี่ยตอนใส่ก็ลืมคิดนะครับว่าต้องถอดนะครับ พอตอนถอดก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับเราต้องขออนุญาตขอโทษทุกคนด้วยนะครับโอเค จ้ะนุนิวจ๋าตอนนี้โอเคแล้วนะโอเคแล้วนะ
โอเคแล้วครับ เย็นมาก
เล่นเกมกันไปเมื่อกี้นี้สนุกสนานมากๆเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่มาเป่ายิงฉุบกับเฮียเขาวันนี้ครับ
มิติใหม่มากเลยอะครับไม่เคยเป่าชนกันเยอะมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
จริง เกินกี่รอบได้ทุกคนเมื่อกี้
เป็น10 เลย
เออ
เนาะเป็น10เนาะ แต่เมื่อกี้เนี้ยช็อตสุดท้ายอ่ะก็คือเฮียเขาจะถอดนะแต่นุนิวไปห้ามไว้ทำไมล่ะครับ ห้ามแบบนี้เขาเรียกห่วงนะ
ดีแล้วครับพี่อ๋องที่ห้าม
ทำไมอาจจะได้ให้หนูห่วงเหรอ
ถ้าแม่ฟังอยู่โปรดจงรู้ไว้นะ
แล้วอยู่
หนูขอสัญญาว่า
คนไหนไม่รู้นู่นสีเขียวอยู่นู่นเตะตาม
หนูจะเป็นเด็กดี
เอาล่ะสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีขนาดนี้เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยจ้า
ครับ
เอาล่ะสุดท้ายจ้านุนิวอยากฝากอะไรกับพี่ซีรวมถึงแฟนๆทุกคนด้วยวันนี้จ้า
ก็วันนี้เฮียเก่งมาก
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำแล้วเดี๋ยวมีอีกเยอะเลยวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับหนูก็มาแจมจริงๆว่าจะมาแป๊บเดียวแต่ผมบอกยังชุมเมื่อกี้แหละยืดยาวมากเลย
ไม่เป็นไรคนดูเขาชอบ
ชอบไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับก็เดี๋ยวไปสนุกกับเฮียกันต่อเลยครับหนูก็จะไปแอบดูให้กำลังใจอยู่
ครับผม
โอเคนะครับขอเสียงกับ Nunew